สวัสดีครับ FC เต๋าแตกซิกทุกคนนะครับที่ติดตามในเพจเต๋าแตกซิกนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามมาตลอดและให้กำลังใจผมนะครับ สิ้นปีใหม่นี้ผมก็มาท่องเที่ยว อยากจะพักผ่อนบ้างเพราะว่าค้าขายมานานละ ครับเพื่อนๆพ่อแม่ๆที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันก็อย่าลืมไปพักผ่อนนะครับ ไม่ได้ไปไกลก็พักอยู่ที่บ้านครับคลายเครียดบ้าง relax กับลูกๆหลานๆ relax กับ ครอบครัว relax กับกลุ่มของพวกเราดู อย่าไปเครียดมากนะครับค้าขายบางทีก็ขายดีบ้างขายไม่ดีบ้างผมเข้าใจนะครับวิธีการค้าขายไม่ใช่ว่าขายดีตลอดครับบางวันเราขายไม่ดีก็เกิดความเครียดครับ คนไหนที่ได้ขายช่วงปีใหม่กอบโกยก็อย่าลืมนะครับ พักผ่อนบ้างครับ ให้กำลังใจตัวเองบ้างครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้าทุกคนที่ติดตามในเพจเต๋าแตกซิกนะครับ แล้วค่ำคืนนี้ผมมีคลิปดีๆนะครับ ผมจะเอาซอสแตกซิกมาทำกินกับกูกวนของผมกลุ่มของผม เวลาติดมาเพื่อนๆติดใจ happy ครับ มีทีเด็ดดีๆ เดี๋ยวผมจะแนะนำว่าทำยังไงได้บ้างซอสตัวนี้ ไม่ใช่ว่าทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวได้อย่างเดียว มันมีอีกหลากหลายเมนูที่ทำนะครับ บางทีผมไม่ได้ลงในคลิปเพราะว่าผมมัวแต่ค้าขาย แต่ทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวมันเต็งหนึ่งจริงๆนะครับเพื่อนๆที่กินอยู่ แล้วทีนี้มีเมนูอะไรบ้าง เดี๋ยวค่ำคืนนี้ไปเจอกันดีกว่า ขอบคุณครับเพื่อนๆครับ เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับนะครับ FC ทุกคนปีใหม่นี้ครับ ขอลูกรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับค่ำคืนนี้สวัสดีครับ บอกว่า เนี่ย นะ
โอ้ my god
My God วันนี้ได้เนื้อที่สวยมา เดี๋ยวจะทำให้
อืม นี่เนื้อลาย
เนื้อโหนกเนื้อหนอก
นอก เนื้อทีแต่งเนื้อหน่อยเอามันออกหน่อย
ใช่
กำลังดี
ไม่ได้นะนี่ผมจะพักไว้ก่อนนะ เครื่องเคียง
อืม
ให้มันนุ่มก่อนไงให้มันนุ่มมันจะหอมไง พอเราหั่นเนื้อเนี่ยหั่นชิ้นแล้วแต่เราชอบนะมันจะเนื้อจะนุ่ม ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะเพื่อนๆนะคนที่ติดตามผมลองดูนะที่มีซอสแตกซิกใช้ของมันตัวเดียวพอเนี่ยราดลงไปเลย กะดูเอานะครับ จะใส่เยอะมากมันจะเค็มตัวเนี้ย แล้วก็ผัดไป พริก ผักเนี่ยผมผัดไปแล้วให้มันแต่งออกมาแล้วมาผัดแล้วก็รวม พริกไทยดำ ถ้าไม่คั่วจะไม่หอม ครับเนี่ย
อืม
ไอเครื่องเทศที่เต๋าแตกซิกทำอ่ะไม่ใช่ตัวนี้เหรอนี่ตัวอื่นเหรอ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือ
อ๋อตัวนั้นคือซุปใช่ไหมอ๋อ
ใช่อันนั้นคือเครื่องเทศ
อันนั้นคือเครื่องเทศ
เครื่องเทศ เนี่ยแค่นี้เองผมใส่แค่
ซอส ขยับเข้ามา
อันนี้คือเนื้อตุ๋น ครับหลายๆคนขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนผมนะถ้าได้เนื้อสามชั้นดีๆมาลองตุ๋นแล้วพอตุ๋นได้ที่นะเราหั่น เป็นชิ้นเป็นชิ้น ชิ้นลักษณะแบบเนี้ยครับ <coughs> เนี่ยแบบนี้นะคืออันนี้คือเนื้อสามชั้นนะ คือตุ๋นนุ่มแล้วนะ
อ่า อ่าอ่า
เนี่ยมันตุ๋นนุ่มแล้ว แล้วทีนี้เราก็หั่นแล้วก็ฟรีซใส่ตู้เย็นไว้ เวลาพักพวกเพื่อนฝูงมาเราจะมาทอดเดี๋ยวผมจะทำให้กินนะเนื้อตุ๋นทอดกรอบ
อืม โอ้
แม็กมาตอนมันอยู่แม็กมาเราแบบคล้ายๆหรือเปล่าแบบหมูต่อย
เอาสามชิ้นก่อนไหมสามชิ้นก่อนไหม
สามชิ้นก่อนได้เลยกำลังดี
สามชิ้นก่อนนะโอเค นี่พอตั้งกระทะพอร้อนๆแล้วก็ใส่ไปเลยอันนี้เนื้อตุ๋นผมตุ๋นนุ่มมาแล้วนะ
พี่โชค
อืม
เอามากระแสดีกว่า
พี่โชคมาเนี่ย
เนี่ยนี่เดี๋ยวเอาไอ้นี่ออก
บอกเลยทำไปกินไป
ไม่ได้หยิบหยิบหมดแล้วหมดแล้ว
ใช่ไหม
นี่ นะ
อันนี้คือด้านหนึ่ง
ได้
เนี่ย ผมแนะนำเลยใช้ซอสแตกซิกตัวเนี้ย
ครับ
เทลงไปเคลือบผิวอีกทีหนึ่ง ครับนะ
อ๋อเคลือบแบบนี้
ใช่พอไม่ต้องใช้เยอะ
ต้องเคลือบสี่ด้านไหมหรือว่าเคลือบแค่นี้พอละเดี๋ยวพลิกไปพลิกมา
ใช่ นะแถวนี้แหละใช่นี่นะประมาณขนาดนี้ ตอนนี้ผมเร่งไฟให้แรงเลย เพื่อที่จะให้ซอสเนี่ยมันแห้ง พอมันแห้งเสร็จปุ๊บมันจะเคลือบผิวตัวเนี้ย ผิวมันจะสวย ซอสมันจะเคลือบตัว เนื้อตุ๋นนะที่เราทอดอ่ะ
ดูดีอ่ะดูดีอ่ะ
มันจะดูสวยเลยเห็นไหม
เออดูดีดูดี
เห็นไหม
อืม
ป้าไทยเว็บศิลปิน
อืมอืม
ไทยศิล
ไทยเลยนะ
ไทยฟิลิปปินส์
เท่าไหร่อะตอนนี้
ฟิลิปปินส์กับไทย ไทยกัน
โอเคผมจะหั่นให้ดูไม่มีที่ลับมีดนะใช้ตัวนี้แทนแล้วกัน
ชาวฟิลิปปินส์
มันสุกมันนุ่มเห็นไหมดูดิมันฉ่ำไหมฉ่ำไหม
อืม
มาก
เนี่ยโอ้โหดูดิ จะเละไปแล้วเนี่ย
เวียดนามนี่เหยียดน้อยเลยฮะ
หั่นชิ้นเล็กไม่ได้มันจะแตกนะ
ใช่ไม่ต้องชิ้นใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ชิ้นนี้ประมาณขนาดนี้เลยนะ อ่า
นี่ถ้าเป็นโอมากาเสะนี่คำละ200ป่ะเนี่ย
ไอ้
อุ้ยเอาเป็นโอมากาเสะมันคำละ200มันเนื้องิ้มเนื้อมันเนื้อเนี่ยมันนี่เนื้อ มันน่าจะคำหนึ่งน่าจะแพงนะ
หลายๆคนก็ชอบในเวลากินเนื้อกับพริกไทยมันเข้ากัน
นี่แหละแค่เท่านี้เอง
นะ เอาชิมให้ผมดูหน่อยได้ว่าอร่อยไหมอร่อย
อร่อยทุกชิ้นใช่ไหม
ครับ
เออ
อือหือ
กินเลยนะ
กินเลยครับ
อร่อยไหม เป็นไงบ้าง
อืม
ตาย
เป็นไงบ้าง
อืม
ตาย
ตายตายตาย
ตาย
อืม
ตาย
อร่อยมากอร่อยมาก
ตาย
อืม
อืม
ปังแตกติ๊กอันนี้คือ
แตกซิกเนี่ย
กิมมิกเพิ่มเหรอ
อืม
อืม
ขอบคุณนะครับ
ก็คือเนื้อตุ๋นทอดเนี่ยนะ ปึ๊บใช้อะไรใช้อะไร
ไฟ burn ซอส
อ๋อ เหมือนที่เรา burn เนื้อดิบๆใช่ไหม
ใช่
อ๋อพริกไทยมันจะหอมนะถ้าเหมือนพริกไทยคั่วเวลาพริกไทยคั่วมันจะหอมนะ
ถูกต้อง จัดเลยครับ
แล้วปากผมจะพองไหมครับ
ไม่ ผมบอกเลยคุณจะหอมขึ้นเป็นอีก2 เท่า
อืมแตกซิก อืม
เป็นไง
เห็นไหมอร่อยกว่าคำแรกคุณไหมผมบอกเลย
อืม ไม่เอาเก้าอี้แบบ
เฮ้ยเราก็ทำคลิปแปลกๆไปเรื่อยเลยนะพวกเรา
เฮ้ย
เฮ้ยมันดังป๊อปแป๊บแป๊บพริกไทยใช่ไหมพี่
สุดยอด
ทำพลังไม่แม็กกินด้วยแม็กอยากกิน
พี่โชค
ปากปากปาก
เอาจานเล็กๆสวยๆมา
เป็นยังไงพี่โชครสชาติ
เอาจานเล็กๆสะอาดสวยๆ
หอม
หอม
มานะเดี๋ยวบอกให้
หอมพริกไทย
หอมพริกไทย
หอมพริก
เกรียมนิดๆโอ้
เห็นไหมเด็ดขึ้นอีกนิดนึง
แตกซิก
โอ้
แตกซิก แตกซิก
โอ้